ผมว่าผมก็อยู่นิ่งๆของผมนะ อยู่ดีๆ คุณแจ๊บท่านประธานละคร BBA จุฬา ก็มาท้าอะไรผมไม่รู้ ผมอยากแสดงละครแล้วไงอะคิดว่าผมกลัวเหรอ จัดมาเด็ก คือผมอะไม่ยอมโดนคนเดียวอยู่แล้ว งั้นผมขอท้าต่อเลยแล้วกัน คนแรก นายกสโมสรนิสิตจุฬาคณะบัญชี คุณณภัทรจงกิติพงศ์ คนที่สองคู่หูผมเองแล้วกัน คุณมากุ๊กไก่หัวหน้านิสิตหญิงชั้นปีที่4แล้วผมอะไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว คนสุดท้ายผมขอท้าเลย คณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีดร.พสุ ลูกสาวเขาอะ น้องแนท ผมให้เวลาพวกคุณแค่ 27 ชั่วโมง แล้วเจอกัน
7 วันนี้เท่านั้น 23-29 สิงหาคม น้องคนไหนมีความสามารถด้านกราฟิก วิดีโอ อีเวนต์ ถ่ายรูป เราขอท้าคุณ Marketing Recruitment ละครบีบีเอ จุฬา
Got the epic motherfucker.